จ๊ะเอ๋ใจยาวบ่ย้าน ย้านแต่พวกขอด้วยนี่แหละโอ้ยนะรักแท้พี่ไอ้มีให้หมดใจ แต่ถ้ารักลอยไปแก้ยุบป้าไพระเบิดสิให้อ้นมีใจได้จังได้ มือหลังละเอิ้นด้วยที่ตามไปด้วยนะ อันคำนะ <laughs> ถ่านหมดอดนึ่งข้าวโอ้อันหนึ่งนะครับนะถ่านหมดอดปิ้งย่างครับนะโอ้นี่ครับใช้บริการได้พี่อ้นร้อยศพครับนะบายค่ะได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งค่าของ ค่าของแต่ยังไม่เคยนะ <laughs> ค่ายุงค่ายังค่าหมดครับเนาะนี่แหละเขาคือนักฆ่าครับเนาะเหมือนกับต้นไม้ชนิดหนึ่งครับบักหวดขานะครับเนาะบักหวดขานี่มันฆ่าได้แม้กระทั่งผักติ้วผักเม็กผักซีจีนและผักหอมเปรย์เฮ้ยถ้ามันฆ่าของแล้วเรียกพี่อ้นด้วยผมจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยนี่ครับพี่อ้นเหมือนกันเนาะฆ่าอะไรก็ฆ่าได้ฆ่าคนก็ฆ่าได้ แต่ไม่ฆ่าครับเนาะเพราะเรามักฆ่าของครับเนาะฆ่าคนไม่เจ็บครับฆ่าของไม่มีเจ็บมีแต่มีแห้งครับผมสวัสดีพวกมักฆ่าผมหล่อแพงมักฆ่าของก็มูบ่เป็นเนาะแก้ว